บ วันนี้เดี๋ยว The Last Hope จะพามาทำ Challenge นะครับ พอดีวันนี้ผมเกิดไอเดียอย่างหนึ่งเนาะ เดิมที่เราทำกันว่าใช้เอ่อที่เรา generate นะครับ ตัว robot time frame หนึ่งนาทีเนี่ย มาใน สิบ ล้านนั่นใช่ไหม แล้วเอาตัวที่ดูเหมาะสมมา สี่ ตัวนะที่ผมเลือกมาเนาะก็ก็กำไรนะครับตอนนี้นะ ก็ถือว่าทำทำกำไรได้อ่าพอร์ตก็เติบโตเนาะเป็นพอร์ตจริงทั้งหมดนะครับ ทีเนี้ยผมมาคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะคัดแปดตัวที่ดีที่สุดที่ผมแชร์ให้เพื่อนๆแหละ แต่ผมของเพื่อนๆน่าจะมีประมาณสี่ ก็ top four นะ เอามาใส่นะครับ รหัสนี้ก็จะมีแบบที่ผมแชร์แหละในตัว Google Drive เนาะ ผมจะยัดทั้งหมดเข้าไปนะครับ ใน Account เดียวเนาะ ซึ่งเป็น Account Live จริงนะครับ พอร์ตมันโดนดอดาวไปประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวจะแอบ over lot เล็กๆ แต่ก็ไม่ over หรอกครับ พอร์ตมันคูณแค่ประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบ นะ ผมจำไม่ได้ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นหลอดทองที่ผมเล่นพอร์ตขนาดนี้ ผมเล่นแค่ ศูนย์จุดสอง ถ้าบอทสี่ตัวมันก็ตกประมาณ ศูนย์จุดแปด หลอดถูกไหมครับ ซึ่งพอร์ตแสนหนึ่งมันเล่นได้อยู่แล้วเนาะ แต่ผมจะเล่น แปด ตัว เพื่อความมัน อันนี้ทำเอาคอนเทนต์เลยนะ พลีชีพเลยครับพอร์ตนี้ มาดูกันว่า <laughs> จะเป็นยังไง พอดีผมนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ว่า เอ๊ะ มันเหมือนเราอะเอามอง เอาตะข่าย เอาอวนไปใส่ปลาแหละครับ คือถ้าเราเอาไปสองไซส์เนาะ สองขนาดไปใส่ที่หนึ่งมันอาจจะปลามันอาจจะไม่ได้แบบตัวขนาดเท่าที่เราอยากเหมาะสมกับอวนนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ติดปลาไง เดี๋ยวคราวนี้มันจะเจอแปดอวนนะครับ แปดไซส์ สนุกแน่นอน การันตีความมัน โดยที่ทั้งหมดมานี้ก็เป็นตัวท็อประดับแปดในสิบล้านตัวที่ผมคัดเลือกมา ว่าทำกำไรใน หนึ่งแสนบาร์เนี่ยมันก็กำไรเยอะ ถ้าเขามาช่วยกันให้เขา support กันไปกันมา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ work เนาะ หลอดที่ผมจะเล่นก็ ศูนย์จุดสอง แล้วกันเนาะ ก็จะตก หนึ่งจุดหก หลอด ก็น่าจะเล่นได้ในความเป็นทอง อย่างแรกก็เปิด XAUUSD มาทำเฟรม เอ็ม หนึ่ง นะครับ ปรับแค่นี้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดสอง แล้วกัน ผมขอสามเลยแล้วกันนะ แปด สาม ยี่สิบสี่ สองจุดสี่ หลอดพอร์ต หนึ่งแสน น่าจะเล่นได้ครับ กลัวมันออกหลอดไม่ได้นะครับ ลำดับผมในดาวินมันตกลงมาแล้วพอร์ตเนี้ยน่าเสียดายเหมือนกันเนาะโจนดอดาวไป สะสมวันละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์วันนี้น่าจะโดนสาม แต่โดยรวมอ่ะมันก็ลบนิดเดียวทิ้งพอร์ตไปแสน หกพันแล้วนะครับ โดนดาวสองวันติด ก็เลยจะเอามาเล่นดีกว่าเนาะ แต่อีกพอร์ตหนึ่งก็ position ดี position ดีกำลังจะติดกำลังจะได้ คือถ้ามันติด เอ่อติด top ตัว top เนี่ยเขาก็จะให้เงินเงินเรามาตามความสามารถตัวแหละ ถ้าเราไปถึงระดับที่หนึ่งของโลกได้อะพอร์ตมันก็จะได้ประมาณสิบกว่าล้านเนาะราวๆสามแสนห้าหมื่น ยู เอส เนาะเป็นเป็นพอร์ตจริง เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการนี้จะ work ไม่ work จะกู้สถานการณ์ได้หรือไม่ หรือจะทำให้ ชีวิตแย่ลง <laughs> เอา สนุกสนุกนะคอนเทนต์นี้หกหกแล้วเนาะต่อไปก็ สองแปด แปดตัวพอดี ผมจะไม่หลบข่าวนะครับ ที พี เอส แอล มันจะเกิดจาก indicator นะครับ ถ้ามันผิดทาง เขาจะออกด้วย indicator ทำกำไรด้วย indicator stop loss ด้วย indicator ทั้งหมดเหตุผลเพราะว่า ด้วยด้วยระยะวิ่งของ ของทองเนี่ยมันมัน make sense ที่จะทำอย่างนี้ คือเราไม่รู้หรอกว่า เราจะ take profit เท่าไหร่ดี กี่พันจุด แต่เรารู้ว่าถ้าระยะ เข้าแล้วออกด้วย indicator บางบางอย่างเนี่ยตามสถิติมันมัน work นะครับทำกำไรได้ระยะไกลกว่าเนาะ เดี๋ยวจะ progress ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็ ลงเรียบร้อยเล่นจริง พอร์ต จริงนะครับ อันนี้ผมผ่าน phase แรกแล้วด้วยนะ เป็นพอร์ตที่ กำลังแข่งขันอยู่เนาะก็เดี๋ยวรอดูถ้ามัน work ผมว่าคาดว่ามันจะมีโอกาสบวกประมาณวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ยู เอส ด้วยด้วยหลอดแค่นี้ด้วยหลอดแค่นี้เลย แน่นอนว่าถ้ามันลบมันก็ต้อง <laughs> ก็มีความเสี่ยงอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะ support กันได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่ตัว top แปดใน สิบล้านนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะ